เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าโกฮังซูเปอร์ไซยะ2ตัวไหนเนี่ยที่เป็นตัว nuke ที่ดีกว่ากันนะครับระหว่างโกฮังซูเปอร์ไซยะ2จากภาค Android Cell Saga นะครับที่มี skill ในการแปลงร่างเป็นไซยะ2นะครับที่ถือว่าพิสดารพันลึกและใช้ยากมากที่สุดในเกมตัวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าถ้าเล่นกันตามปกติแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นเขาแปลงร่างเลยก็ว่าได้นะครับผมกับอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือโกฮัง2ตัวนี้นั่นเองนะครับจาก Movie Saga นะครับผม Movie BoJack Unbound นะครับที่เป็นตัวใหม่กว่าค่อนข้างนานกว่าทีเดียวนะประมาณปีหนึ่งได้มั้งนะครับเจ้าตัวนี้นะครับที่มี Passive Skill นะครับผมยาวอย่างกับจารึกพระไตรปิฎกอะไรประมาณนั้นเลยนะครับที่ยาวอะไรขนาดนั้นเนี่ยโคเนกรีฟอ่ะโคตรยาวเลยนะครับคือถ้าอ่านหมดนี่คือเรียกได้ว่าแบบโควต้าการอ่านหนังสือนี่หมดไปทั้งปีเลยก็ว่าได้นะครับแค่ Passive Skill ตัวหานี้นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขอัน มหัศจรรย์พันลึกพอกันนะฮะเพราะว่านะครับต้องมีโกคูนะครับจาก movie อยู่ด้วยนั่นเองแล้วก็ต้องเลือดต่ำนู่นนี่นั่นโน่นนะครับผมเอาเป็นว่า ค่อยๆมาดูกันแล้วกันนะฮะเจ้าตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะมีตั้งต้นมาให้ 58% นะสำหรับ Attack และในการเก็บลูกแก้ว nuke นะครับความสามารถจะอยู่ที่ 7% เท่านั้นเองนะครับผมไม่เยอะมาก 7% แต่ถ้าเกิดว่ายิงท่าไม้ตายใหญ่ได้เนี่ยจะได้ 58% นะครับแล้วก็จะได้อีก 59% นะครับผมเมื่อยิงท่าใหญ่ถ้าเลือดต่ำกว่า 58% ลงมานะครับและมีโกคูที่อยู่ใน Movie Hero นะครับผมอยู่ในทีมด้วยนั่นเองนะครับเริ่มต้นแต่ turn ที่5เป็นต้นไปนะถ้าเลือดต่ำกว่า turn ที่4ใช้ไม่ได้นะจ๊ะต้อง turn ที่5นะจ๊ะส่วนตัว Active Skill ของมันนะครับก็สามารถเร่งพลังให้มันแรงได้อีกได้เมื่อเลือดต่ำกว่า 58% นะครับแล้วต้องมีโกคูอย่างที่ว่านะครับใน Movie Hero เนี่ยอยู่ในทีมด้วยใช้ได้ครั้งเดียวเริ่มต้นเนี่ย turn ที่5เป็นต้นไปคือในส่วนของ Passive กับในส่วนของ Active Skill เนี่ย part หลังเนี่ยมันแทบจะเป็นอันเดียวกันนะครับซึ่งมันต้องทำงานไปพร้อมกันแต่ว่าคุณจะเก็บไปทำงาน ในรูปแบบ turn หนึ่งก่อนแล้วก็อีก turn หนึ่งค่อยใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถเลือกแบบว่าสถานการณ์ที่เราจะใช้ได้แต่ว่าให้ดีที่สุดให้เห็นผลว่ามันแรงสุดๆเนี่ยคือรบกวนใช้พร้อมกันด้วยนะครับส่วนเจ้าโกฮัง2ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัว nuke นะครับที่ได้ลูกแก้วนะครับผมไม่มีตั้งต้นเลยนะแต่ได้ลูกแก้ว Attack ลูกละ 20% นะครับอย่างโหดเลยทีเดียวนะฮะและถ้าเกิดว่ามีซูเปอร์ไซยันโกคูนะครับผมนะฮะต้องซูเปอร์ไซยันโกคูด้วยนะอยู่ในทีมนะครับและได้ยิงไม้ตายใหญ่นะครับก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้นอีก 59% เป็นของแถมนั่นเองนะครับ ถือว่านะครับมีพลังในการ nuke ที่โหดมากๆ และตัวนี้ก็มี defense ที่สูงมากอยู่แล้ว เพราะว่าต้องมัน stack ไง มันต้อง stack มานะครับ ใช้เวลา stack มาเป็นเวลาระยะเวลาประมาณ 4 5 6 turn ขึ้นไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่จะสามารถแปลงร่างแล้วก็ยิงทำให้ตายได้เนี่ยมันก็มี defense ที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีทั้งคู่ วันนี้เราเลยจะจับทั้ง 2 ตัวมา nuke แข่งกันนะครับผมในทีมโกคู Family กับด่านที่จะแทบจะเป็นด่านเดียว ที่ผมนึกถึงได้เลยนะว่าเขาจะสามารถแปลงร่างได้นะ คือด่านเก็บเหรียญผมไม่นับแล้วกันเพราะว่าเลือดมันจะต่ำกว่า 58%ได้จริงวะใครเล่นด่านเก็บเหรียญเลือดต่ำกว่า 58%ได้มึงโคตรเก่งเลยครับ <laughs> บอกเลยมึงโปรมากครับโคตรโปรตีน ส่วนลักษณะปกติที่เราจะเจอนะครับ ก็คือไปเล่นด่านที่มันด่านยาวอ่ะซึ่งผมก็นึกออกแค่ด่านเดียวในเกมผมมองไม่เห็นเลยว่าด่านยาวด่านอื่นในเกมด่านไหนมันมี Android นะฮะเพราะว่าเงื่อนไขมันต้องเจอ Android ไงโอเค rotation โอ้สวยสวยสวยมากนะ เพราะว่าเราอยากให้โกคูกับโกฮังเนี่ยสองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับ เจ้าโกคูตัวนี้เป็นตัวเชื่อมที่ดีนะครับ เพราะว่าชื่อซูเปอร์ไซยันโกคูตรงๆ ใช้กับโกฮังได้อยู่แล้วนะครับ โกฮัง 2 จาก Android แล้วก็สามารถใช้กับโกฮัง 2 จากภาค movie ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโกคูที่อยู่ในภาค movie นั่นเองนะครับ โกเหงือกของเรานะฮะ ส่วนตัวลิงก์กันเดี๋ยวเราจะให้โกฮัง 2 กับโกคูตัวนี้นะครับ จากภาค Android สลับกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ พอจะได้ support ด้วยชดเชยลิงก์ Legendary Power แล้วกันนะคิดซะว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเจ้าโกฮัง 2 ตัวนี้เนี่ยหาเพื่อนลิงก์เนี่ยได้ครบๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากทีเดียวนะไม่ได้เห็นนะว่าลิงก์ง่ายๆอย่างนี้นะฮะ แต่เผอิญว่าเจ้าโกคู 4 ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดีนะครับ เป็นผู้นำที่ดีดีนะฮะ ลิงก์ก็ดีอะไรก็ดีนะ มีคาเมฮาเมฮามี Legendary Power มี Prepare for Battle มี Super Saiyan มี Fierce Battle มันก็เลยหาคนลิงก์ได้ง่ายนะครับ แม้ว่าจะค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแต่ไม่ตกยุคเลยทีเดียวนะฮะ เริ่มต้นเรามาดูพลังคร่าวๆกันก่อนนะครับ ของทั้งสองตัวนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็เก็บลูกแก้ว อันนี้แล้วกัน5ลูกเบาๆนะครับ ได้ไม้ตายเต็มนะครับ เป็นตัวไม้ตายเต็มง่ายมากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวโกฮังตัวต่อไปมาทำการยิง อันนี้มี1 support นะครับ เพราะว่าอยู่ใน category Super Saiyan 2 ไอโกคู2ตัวข้างหลังมัน support attack 30%ให้ อ้าว <laughs> ตายแล้ว <laughs> เนี่ยอย่างที่ผมบอก <laughs> วันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เลือดเราจะต่ำกว่า 58%หรือ 59 ส้นตีนอะไรเนี่ยแหละ ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเลยนะ โอเคโอเคโอเค มาอยู่ตำแหน่งนี้บ้างนะครับผมว่าโกฮัง โอ้แม่งเลยลูกแก้วเหมือนจะดีที่ไหนได้โดนลวง <laughs> โดนลวง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป ไม่ต้องรีบไป โกฮังตัวนี้เราก็ต้องการเก็บ stack ไปด้วยนะครับ เพราะว่าพอแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะได้ defense แค่จากลูกแก้วลูกละ7%เท่านั้นเองนะ โคตรน้อยเลยนะฮะ ส่วนเลือดก็ต้องมารอดูกันนะครับ นี่แล้วก็ดูดตะลุงดูดพลังนะครับ ช่วยทำให้ยืดระยะเวลาไปได้นะครับ แต่ defense เราบวกอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกันนะครับ มา rotation นี้แปลงร่างไวจังวะ เราให้เขายิงไม้ตายไปด้วยนะฮะนี่ เพราะว่าต้องเก็บ stack defense จะได้ยืนในช่วงหลังๆได้นะ เอานี้ไป 6 ลูกเขียวๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ไปลูกหนึ่งไม่ต้องยิง <laughs> โกคู4ไม่มีหน้าที่อะไรมาก เอามาลิงก์ Legendary Power เป็นตำแหน่งสุดท้าย ถ้าเกิดโผล่มาใน turn ก็ดี ไม่โผล่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องของมัน Lower Attack ด้วย Stack Defense ด้วยโคตรดี6ล้าน5 turn 1ลิงก์เกือบครบ มีตัว support ด้วยแหละนะ เพราะว่า Legendary Power ก็ทำงานไปแล้ว แล้ว cri ตัวแตก 9 ล้านนะครับ Lower Defense ศัตรูเพิ่ม Attack Defense ตัวเองด้วย โคตรโหด แต่จะว่าไปนะครับ เจ้าโกฮังตัวนี้เนี่ย พอแปลงร่างมาแล้วนะครับ พลังในการยิงไม้ตายมันเนี่ยโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มันมี Greatly Raise นะครับ Attack และ Defense ตรงนี้ 1 turn ด้วยนะเว้ย เพราะนั้น Defense กับ Attack มันจะยิ่งโคตรสูงนะครับ บวกจากแบบไปอีก 50% อีกอะคือแม้ว่าจะบวกไม่เท่ากับตรงที่บวกจาก Passive ก็ตามทีนะ แต่มันก็บวกถึง 50% แล้วถ้าได้เบิ้ลไม้ตายแม่ง Greatly Raise Defense อีก1 turn ยี่โคตรเก่งเลย แต่แปลงร่างยากชิบหาย แปลงร่างโคตรโคตรไม่ยากนะ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เรามาพยายามนี่ ยิงไม้ตายเกือบเต็ม 1 support link ครบนะครับเลยอันนี้ลิงก์น่าจะครบเลยนะ ลิงก์น่าจะครบเลย มาดูกันว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ turn เรียกได้ว่า turn 2แล้วกัน โอเค มีบวก passive มานิดนึงนะฮะ ต่อให้หรือว่าต่อให้ ผมอะเชียร์ไอโกฮัง movie อันนี้5ล้าน3นะครับ แต่ไม่ใช่พลังแห่งการ nuke นะครับ เป็นพลังแห่งการยิงธรรมดา ยิงธรรมดาบ้านๆนะครับ แล้วบอสแม่งตายง่ายเหลือเกินนะครับ มึงช่วยถึกกันหน่อยได้ไหมเนี่ย กูจะได้แปลงร่างไหมวันนี้ อยากแปลงร่าง โอเค เราเลิกครับ เราเลิก ตอนนี้เราต้องเลิกแหละ เราต้องเลิก nuke เลิกแบบทำการอะไรที่มันแบบว่าอุกอาจเกินไปนะครับ เราต้องพยายามสงบเสงี่ยมเจียมคิหน่อยนะครับ เอานี้ไปน้อยๆ แล้วก็โกคูเก็บนี้ ไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบ เรา หรือเราต้องรีบวะ เราไปให้บอสหลังๆมันตบเลือดเราลดเยอะๆวะ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าแบบไหนดีกว่ากัน ถ้ารีบตบผ่านไปเลยแล้วเจอบอสแล้วให้มันตบจนมันเก่งพอที่เลือดเราจะลดได้ มันน่าจะต้องเริ่มเป็นเซลล์แล้วอะ มี additional นะครับ แบบ 30% ให้ แล้วก็มีจาก passive ใน hidden potential อีก มีเยอะ มีหลายต่อ โกคู4เพื่อน คือถ้าโกคู4นี่ได้เบิ้ลไม้ตาย2รอบนี่คือเป็นอะไรที่แบบ defense สูงมากๆอะ คือแบบตอนแรกๆควรจะอัพ cri ใช่ไหมหลังๆนี่ควรจะอัพเบิ้ล ถ้าแบบตัวที่เบิ้ลสูงๆมานี่แบบว่าเอาไปใช้งานจริงได้ค่อนข้างดีมาก rotation นี้สีฟ้านะครับ แต่ว่าเราแบบว่า ตัวละครเรานี่สี ฟ้าหมดเลยศัตรูเป็นสีม่วงเราก็ ลำบากใจนะ หาลูกแก้วเดียวให้โกคู4ได้ไหมมันจะได้ไม่ต้องยิงไม้ตาย เฮ้อ เอ้ยไม้ตายมาเลยแต่ว่า โอเค 170,000ดีใจไม่เคยดีใจที่โดนรับ damage เยอะขนาดนี้แต่เลือดเราโคตรเยอะนะครับทีมนี้มัน LR เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี้ยังไม่ถึงเสี้ยวนั่นไงต้องโดนอีกทีนึงอะ เห็นขีดขีดใช่ไหมทุกคนมันเหมือนใบมีดคัตเตอร์นะไอหลอดพลังข้างล่างเนี่ยที่มันมีข้อมันปล้องๆนะฮะเราก็ต้องนับปล้องเอาให้มันถึงประมาณ5ปล้องได้เนี่ยมันยังขาดอีกประมาณ2ปล้องนิดๆเลยนะ มันยาวนานเหลือเกินนะครับแล้วมึงเลิกเบิ้ลสักทีได้ไหม <laughs> เลิกเบิ้ลสักทีได้ไหมครับ มันยากนะครับผมว่าด่านมันง่ายเกินไปแล้วด้วย <laughs> มันด่านมันง่ายเกินไปเลยด้วยเอ้ยเราอยากให้สีเขียวโดนตีมานานแล้ว พร้อมจะโดนตีมานานแล้วแต่ว่า defense สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ 120,000โดนสีม่วง คือ Android 16 รบกวนนะครับข้างหน้าคุณช่วยแบบว่าสาดไม้ตายมาให้หน่อยนะครับตอนนี้ถ้าเกิด stack เพิ่มอีก defense น่าจะเป็น 130,000 กว่าๆแล้วนะ ช่วยกรุณาสาดไม้ตายมาแต่แถวนี้ ตรงนี้ ไม่มีว่ะสวยแล้ว โดนโกฮังไอ้นี่เก็บอีกนะฮะ ปึ้งคลีตัวแตกจบ ไม่จะได้เห็นไหมเนี่ยเอ้ยเซลมาแล้วเว้ยความหวังเราอยู่ที่เซลนี่แหละคิดว่ามันเป็นสีฟ้าเราก็สีฟ้าเหมือนกันผมว่าเราน่าจะคุยกันได้เราน่าจะคุยกันได้ โกฮังมึงเอาสีฟ้าไปเลยไหมแต่แม่งเดี๋ยวเก็บสีฟ้าหมดมันฮิวอีก อีเหี้ย ดูดิฮิวโคตรเยอะโกคูสี่ไม่ต้องเอาไป สวยแล้ว <laughs> ลูกแก้วฟ้าเยอะนะครับต้องรีบเคลียร์ออกไปก่อนนะครับ ไหนจะ Dokkan Mode อีกนะครับซวยหนักไปอีก เฮ้ย180,000เอาเว้ยมาเว้ยมาแล้วในที่สุดมาแล้วนะครับมาแล้วนะมาแล้วนะครับในที่สุด มันต้องเป็นแบบมาถึงร่างเซลล์อะที่มันจะพอพึ่งพาได้นะครับกับ damage นะครับ รู้งี้ไว้โกคูตบคว่ำเลยดีกว่าเฮ้ย Dokkan Mode แม่งยังไม่ถึงครึ่งด้วยมันได้เวลาแล้วว่ะมันเวลามันมาแล้วทุกคน เฮ้ยตรงนี้นะฮะ เฮ้ยนี่ขาด Gates of Respect นะครับลิงก์ส้นตีนไม่รู้ใส่มันทำไม <laughs> ใส่มันทำหาแล้วเนี่ยลิงก์กับใคร Gates of Respect เอ้ยมันออกมาลิงก์กับโกฮังตัวนี้นะครับเป็นตัว support แล้วก็เป็นตัว movie นะครับแต่ว่าชื่อมันซ้ำไงตอนนี้ยังอัปเดตชื่อซ้ำเข้ามาไม่ได้นะครับมาเลยใส่ทีมเดียวกันไม่ได้มันมีโกฮังฟ้านะครับไอ้ตัวนี้ก็ support เหมือนกันนะ แล้วก็ที่เหลือนี่ดูแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเป็นแบบลิงก์พิโกโลได้ attack 10% เลยนะแต่ช่างมันนะฮะมาเราจะมากด Active Skill ของโกฮังตัวนี้กันดีกว่านะฮะ
父さんが助けてくれた。してお前たちを絶対許さない。
と言っていた。僕に地球を守れと言ってた。
เอาเว้ย คีเต็มหลอดทุกอย่างเต็มหลอดหมดทุกอย่างนะฮะผมว่าโกคูตัวนี้ไม่น่าจะมี damage ที่เพียงพอในการจัดการเจ้าเซลล์หรอกแม้ว่ามันจะเป็นสีเขียวก็ตาม damage มันก็มาล้านหนึ่ง เราจะมากดทาโกยากินะครับแต่ตอนนี้มาเช็ค defense ก่อนอยู่ที่100,000นะไม่ได้เป็นตัวที่มี defense สูงมากนะครับก่อนยิงนะแต่หลังยิงนี่ defense เพิ่มขึ้นเยอะนะฮะเรามาใช้ทาโกยากิแล้วภาวนาให้ลูกแก้วมันออกมาสวยๆด้วย กดสักหนึ่งชิ้น อีกลูกหนึ่ง โอเค ได้เท่าไหร่16ลูกงามๆครับ16ลูกงามๆไปนะฮะ เรามาดูกันว่าจะยิงได้เท่าไหร่นะครับผมนี่คือแบบ full passive สุดๆเฮ้ยมันฮิวเพิ่มอีกนิดนึงว่ะขอบคุณเจ๋ง โกคูตัวนี้ต่อให้เบิ้ลไม้ตาย2ทีก็ไม่น่าจะจัดการได้หรอก โอเค โอ้ยโดนไม้ตายแถมด้วยโอเคนะเจ็บเบาๆนะหลัก10ป่ะ โอเค 20,000 มาดู damage 3 ล้านเหรอ หรือ33 ล้าน33 ล้านเหรอโอ้โห36 ล้านไอ้เหี้ยแล้วนับเลขไม่ถูกเลย33 ล้านตั้งต้นนะครับ my god โอ้ยเลือดจากต่ำกว่า58 58 59% นะครับเราแปลงร่างกูครั้งนี้ได้ด้วยโอ้ย ตาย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 มา แปลงร่างกูครั้งนี้ต่อ
もう許さないぞ、お前たち。
เป็น active ที่บอกได้เลยว่าไม่เคยเห็นมาโคตรนานแล้วนะครับและตอนนี้ลิงก์ครบด้วยนะเว้ยมี1 support ด้วยนะ defense ตั้งต้น130,000ดูดีมากทีเดียวนะครับชีไล จัดการให้หน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ว่า ขาดคำ เอาใหม่ มาโกเงือกมึงเคลียร์ลูกแก้วไปก่อนเลยไอ้เหี้ยลูกแก้วโคตรเยอะเลย เอาไงดีวะ เอานี้ก่อนนะมันเป็นสีฟ้ามันไม่น่ามันเป็นสีฟ้าเจอศัตรูสีเขียวไม่น่าตายหรอกชีไลช่วยเปลี่ยน ทั้งหมดโอ้ยโคตรสวยเอาไปโอ้โห15ลูกยังวะอีกสักทีไหมเผื่อได้ทั้งกระดาน ให้อีกทีหนึ่ง18อะวะเอ้ย18ก็ได้มากกว่า2ลูกตอนนี้ defense อยู่เท่าไหร่135,000 18ลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับเรามากดดูไปได้ defense ลูกละ 7% นะฮะ260,000แล้วมี greatly less defense ด้วยนะแล้วมี greatly less attack ด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเห็นเลขอยู่3อะไรล้าน31หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเรามาดูพร้อมกันลิงก์นี่ครบเลยนะครับไม่ขาดอะไรสักอย่างเดียวเลยมีตัว support ด้วยรอบเมื่อกี้มีปะวะ นะฮะไม่เป็นไรมีแหละมันเป็นตัวไอตัวนั้นไงมันลิงก์มันก็ครบใกล้เคียงกันไอตัวโกคูข้างหน้ามันก็เป็นตัว support เหมือนกันโอเคมารอดู damage กันนะฮะ 35 ล้านเช็ดแค่แต่ว่าลูกแก้วมันมากกว่า2ลูกอะดิเมื่อกี้16อันนี้18ไง ถามว่าใครเดียวไอ้นี่มันดาวลุงไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยของผมมัน2ทางนะครับโกฮัง2มัน2ทางหูแล้วดู <laughs> end screen โคตรสวยนะฮะ เอ้ย30 ล้านนะครับ35กับ3 35กับ33แต่ลูกแก้วต่างกัน2ลูกไอ้ตัวนี้ปลด2เส้นทางนะเว้ยแล้วส่วน Equip ผมใส่อะไรมาวะ Equip เป็น Attack แล้วก็ Super Attack Boost Super Attack Boost เจ้าตัวนี้เป็น เบิ้ลเบิ้ล Attack Level 1ในด้าน Equip เจ้าตัวนี้ดีเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับในด้าน Equip เจ้าตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะเป็นเบิ้ลนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร ถือว่าโดยรวมนี่คือโคตรโหดแล้วล่ะนะฮะโคตรโหดแล้ว เรามาโกฮังตัวนี้ต่อนะครับ5ลูก ไม่มีเหลืออะไรแล้วนะต่อไปเราก็แค่แบบว่า ลอง มาเล่นต่อให้มันผ่านๆไปแล้วกันนะครับกับ โกฮัง2ตัวนู้นนะผมสนใจมากกว่าเพราะเราสาแปลงร่างมันได้แล้วนะครับ เพราะว่านานๆจะได้แปลงสักทีหนึ่งนะครับตัวอื่นนี้ผมเฉยๆนะครับยังไงก็ได้ whatever แต่ damage ของทีมโคตรนุกลูกแก้วอย่างนี้ก็แรงอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ใกล้จะได้ Dokkan Mode อยู่แล้วด้วย6.3 ล้านนี่ basic นะครับแต่ว่าพลังทุกอย่างหายหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรมากเพราะว่ามันใช้ได้แค่ turn เดียวนะครับ once only แต่มีตีเบิลอีก4ล้านอย่าลืมโอ้โห35ล้านกับ33ล้าน คุณคิดว่าครับส่วนต่างของ2เส้นทางนะครับจะมีผล กับ2ลูกแก้วด้วยนะจะทำให้ทั้ง2ตัวนี้มีผลไหมหรือว่ามันเป็นตัว ที่นุกได้ดีเท่ากันทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคิดว่าตัวไหนดูดีกว่านะฮะ โอ้โหล็อก เซลล็อกนะครับ ล็อกโกคู4แต่ไม่เป็นไรนะครับล็อกโกฮังกูด้วยอีเวนอีเหี้ยต้องไปอยู่ข้างหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องลูกกงลูกแก้ว เอานี้ไปส่วนโกฮังนี้โอ้โห10ลูกนะ10ลูกเต็มๆ10ลูกเต็มๆนี่ defense ก็มหาศาลได้โบนัสคี มาถึงไม้ตายใส่โกคู4รับไปเต็มๆ 350,000 มันแรงมากเลยนะเซลล์ตัวเนี้ยเอาเรื่องดูเลือดดีเหลือ 95,000 เงี้ยแต่ว่าเราไม่มีทางแพ้หรอก ผมว่าเผลอๆไอ้โกฮังข้างหลังเนี่ยยิงตายห่า โกเหงือกก็ไม่น่าตายอยู่แล้วเพราะโกเหงือกมี greatly less defense อยู่นะถ้าเกิดว่ายิงท่าเล็ก เซลล์เป็นสีเขียวก็น่าจะโดนครั้งละไม่เท่าไหร่ละมั้งหรือเปล่าวะ <laughs> ปรากฏตายเฮียอดดูโกฮังยิงโดนล็อกนี่เรียกว่าแม่งจับล็อกจับขึงเลยนะเว้ยจับล็อกขึงเลยนะโอ้โหเฮียโกคูสี่โดนไปเท่านั้นเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะโกเหงือกกูเลือดจะพอไหมเนี่ยกลายเป็นด่านแม่งไอ้เฮียยากเฉย 50,000 ไอ้สัส โอเคโกฮัง ว่างกูสาเก็บลูกแก้วมาตั้งนานเออช่างแม่งนะช่างมันนะมึงเก่งก็ได้ยอมแพ้แล้วเหี้ยถ้าจะล็อกกูขนาดนี้ โอเคนะครับผมและนี่ก็คือการมา test นะครับผมว่าโกฮัง2ตัวไหนเป็นตัวที่ nuke ได้ดีกว่ากันนะครับผมว่าจุด peak ของรอบนี้มันคือการยิง33ล้านกับ35ล้านไปแล้วนะฮะก็ให้เห็นว่าแบบว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นโคตร nuke มหากาฬแน่ๆนะครับผมแต่ โดยรวมสำหรับผมนะผมชอบโกฮัง2ตัวนี้มากกว่านะเพราะว่ามันมี passive ในการเบิ้ลฮะอีกอย่างคือมึงไม่ต้องแปลงร่างเอาเงี้ยถ้าไอตัวเนี้ย มันแปลงร่างแบบเงื่อนไขแบบเลือดต่ำกว่า 58% แค่นั้นอะจบเมื่อในทีมคุณมี โกคูก็ได้อะแค่เนี้ยแบบเงื่อนไขเบเบเอามีโกคูเหมือนกันก็ได้ จาก Android Cell Saga ก็ได้กูให้เลยมีตัวละครจาก Android Cell Saga อะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเป็นโกคูอะอะไรก็ได้แล้วแปลงร่างเลือดต่ำกว่า 58% Let's say turn ที่ 4 อะไรอย่างเงี้ยก็จบแหละผมก็คงชอบตัวนี้มากกว่านะครับแต่ด้วยเงื่อนไขที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่ากันเยอะนะครับต้องมี Android ในทีมหรือเจอศัตรู Android หรือมี Android 16 ส้นตีนไม่รู้จะเกี่ยวอะไรกับ Android กันนักกันหนานะฮะก็เลยเทมาที่ตัวนี้มากกว่าที่สามารถแบบ nuke ได้เลยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากเลือดต่ำส่วนโกคูที่อยู่ใน Movie Hero มันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับไอโกเหงือกก็เก่งใช้ได้นะครับแม้ว่าจะทำให้เราตายในการ test ครั้งนี้ก็ตามทีแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ายังไงก็สามารถบอกผมได้นะครับในกล่องคอมเมนต์นะว่าโกฮัง2เขียวหรือโกฮัง2ฟ้านะครับตัวไหนเป็นตัว nuke ที่ถูกใจมากกว่ากันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ